โปรเจกต์นี้มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้าน
ออยเก่ง เลือกออยนะคะ
Why don't you guys preparing for this project? That's terrible.
I'm sorry. I'm not fine. I'm so sick.
น้องดาววีคิดสมาย
We need your attention and listen for instruction from cabin crew. This is your seat belt. To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the strap. This is your seat belt. To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the strap.
ขยันจริงๆเลยลูกหมู ขยันแบบนี้ต่อไป ฉันเชื่อว่าเธอจะได้เป็นแอร์โฮสเตสอย่างเต็มตัวนะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ หนูจะตั้งใจทำตามความฝันของหนูให้สำเร็จค่ะ
จ้า ถ้าอยากเรียนรู้หรือฝึกอะไรเพิ่ม ก็ไปถามพี่ๆเขาดูได้นะ พวกนั้นเขาน่าจะกำลังทบทวน skill ต่างๆกันอยู่
ค่ะ ผู้จัดการ
อันนี้ครับ
เป็นไงบ้างพี่ออย ใช้ได้บ้างไหมเนี่ย
นั่นสิครับ พวกเราเต้นกันมาจะสิบรอบแล้ว เดี๋ยวมุมกล้องบ้าง เดี๋ยวกระตุกบ้าง เดี๋ยวหลุดเฟรมบ้าง แต่กล้องเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ก็ผมไม่ใช่ช่างภาพนี่ครับ ผมเป็นคนส่งพัสดุ ผมถ่ายให้คุณได้ก็ดีแค่ไหนแล้วครับ เสียเวลาจริงๆเลย
นี่ ฉันดูเมาส์แกเลยนะ
แย่ที่มาเก่งฉันนะ ไอ้เฟสเก่าให้มันรู้จักบ้างนะ High low อะ
คืออะไรล่ะครับ
ก็ที่ต่ำที่สูงไงล่ะ พอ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 พวกแกอย่าหัวร้อนกันได้ไหม วิดีโอมัน perfect แล้วเนี่ย ฉันอัพลงโซเชียลดีกว่า
แท็กผมด้วยนะครับ
แท็กอยู่ด้วยนะคะพี่ออย หนูก็อยากเป็นเน็ตไอดอลนะคะ เออเออรู้แล้ว Wait a minute อย่ารีบ ขอบคุณค่ะพี่ออยคนเก่ง
เก่งที่สุดในโลกเลยครับ
เมื่อไหร่สามคนนั้นจะมาเนี่ย มัวทำอะไรกันอยู่ ช้าจัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ขอโทษที่มาช้านะครับ
ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีพวกเราไปเติมหน้ามา เพราะคิดว่าที่ผู้จัดการเรียกประชุม ผู้จัดการต้องมีอีเวนต์ให้พวกเราไปทำแน่นอนค่ะ
คราวนี้เราจะได้บินไปประเทศไหนล่ะคะ แถบยุโรปหรือว่าเอเชียคะ
ไม่มีบินไปไหนทั้งนั้นแหละ ช่วงนี้พายุเข้า ที่ฉันเรียกพวกเธอมาในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ พรุ่งนี้มิสเตอร์โจ เขาจะเข้ามาทำธุรกิจกับสายการบินของฉัน แต่ฉันติดธุระต้องออกไปข้างนอก ฉันเลยต้องการหนึ่งคน เพื่อเป็นผู้ดูแลต้อนรับ ให้รายละเอียดโปรเจกต์กับมิสเตอร์โจ
พี่ออยเลยครับผู้จัดการ เพราะพี่ออยเหมาะสมที่สุด
เหรอ แต่แค่ที่ฉันนัดมายังมาสายเลยนะ ฉันว่าตอนนี้ที่ฉันดู ฉันว่าลูกหมูพร้อมสุดแล้ว ถึงจะเป็นแค่แอร์ฝึกหัดก็เถอะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะผู้จัดการ
นั่นสิคะ พี่ออยนี่ skill ภาษาอังกฤษระดับเทพเลยนะคะ ลูกหมูที่ไม่ติดหรอกค่ะ
ออยเก่ง เลือกออยนะคะ
เลือกพี่ออยเถอะค่ะผู้จัดการ หนูว่าหนูไม่ได้เก่งเท่าพี่ออยจริง
งั้นสรุปเลยแล้วกัน ออย เธอเตรียมตัวให้ดีนะ
ค่ะผู้จัดการ
พรุ่งนี้โปรเจกต์สำคัญมาก โปรเจกต์นี้มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้าน ถ้าเธอทำได้ดี ฉันจะมีรางวัลให้
ได้เลยค่ะผู้จัดการ ออยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะออย born to be ค่ะ
โอเค งั้นทุกคนแยกย้ายได้
โอ้ยดีใจด้วยนะคะพี่ออย ลูกหมู
ๆ ค่ะพี่
สาวน้อยบ้านนามาตามล่าหาความฝันแบบเธอน่ะ โชคดีนะ ที่เกิดมาส่วนสูงถึง หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้ แต่เสียดายพูดภาษาอังกฤษติดสำเนียงเป็นนอกซะงั้น
นี่ฉันดูจากสายตาเธอแล้วฉันรู้นะว่าเธออิจฉาพี่ออยที่พี่ออยเขาเก่งกว่า
เปล่านะคะ หนูชื่นชมพี่ออยต่างหาก
Liar ไปกันเถอะอย่าเสียเวลาคุยกับคนที่โผล่ไม่พ้นน้ำเลย
ค่ะพี่
ครับพี่ ลูกหมูถ้าว่างตอนกลางวันก็ไปนอนพักซะนะ
นอนทำไมหรอปีเตอร์
ก็จะได้ฝันลมๆแรงๆเป็นนางฟ้าติดปีกเหมือนพวกแกไงบิว
นางฟ้าเหรอฉันว่านางคงเป็นได้แค่นางขวามากกว่า
ทำไมต้องมาดูถูกความพยายามของฉันด้วยนะ
Why don't you guys preparing for this project? That's terrible.
I'm sorry. I'm not fine. I'm so sick.
What's wrong with your voice? Why don't you sing? Are you mess up on me?
พี่พีเตอร์ใครก็ได้คนหนึ่ง ช่วยไปพูดแทนฉันหน่อย ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆก็ไม่มีเสียง
ปีเตอร์ไปดิฉันพูดไม่คล่อง
ฉันก็พูดไม่คล่องเหมือนกันคืนครูไปหมดแล้วตั้งแต่เรียนจบฉันได้แต่ basic คุยกับมิสเตอร์โจ น่าจะต้องใช้ภาษาใน advance เลยแหละ
ให้หนูพูดให้ไหมคะพี่ออยจะได้ไม่มีปัญหา
นี่เธอไม่ต้องเสนอหน้าเลยนะลูกหมูฉันรู้นะที่เธอทำเพราะเธอจะเอาผลงานแทนพี่ออยใช่ไหม
อย่าไปอนุญาตนะคะพี่ออย
Excuse me? If no one saying anything in one minute, I will leave now. Are you sure you're not going to say anything?
นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่พวกเธอยังไม่ได้ให้รายละเอียดมิสเตอร์โจอีกเหรอ
เออ คือ
มิสเตอร์โจ may I
Alright.
อะไร มันเกิดอะไรขึ้น
พี่ออยเขาเสียงหายนะคะ
แล้วพวกเราก็ไม่กล้าพูดครับ เพราะว่าคำศัพท์ที่ใช้น่าจะยากพวกเราไม่ได้เตรียมตัวมาครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยพวกเธอ ลูกหมู งั้นเธอออกมาพูด
อย่านะคะผู้จัดการ ลูกหมูมันไม่เก่งเท่าพี่ออยเดี๋ยวโปรเจกต์มันจะเสียหายนะคะ
ใช่ครับเสี่ยงมากเลยนะครับ
ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงแต่พวกเธอมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ ลูกหมู เธอออกมาคุยกับมิสเตอร์โจได้เลย
ค่ะผู้จัดการ Hello Mister Joe I am ลูกหมู I'm an intern crew here. It will be my pleasure to take care of you.
Shall we begin?
Yes, please.
Thank you so much for your company. I will make an agreement with your airline.
Pleasure. Be my guest.
It will be my pleasure to work with you. See you next time.
เธอเก่งมากเลยนะลูกหมู ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ
ฉันจะบรรจุให้เธอเป็นแอร์อย่างเต็มตัว และจะมีรางวัลที่เธอทำโปรเจกต์ผ่านไปได้ด้วยดี เป็นเงินจำนวน ห้าล้านบาท
ห้าล้าน ห้าล้าน ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
พวกเราไม่ยอมนะคะ ลูกหมูจะได้เงินเยอะขนาดนั้นไม่ได้
ไม่ยอมก็ทำอะไรไม่ได้ จบนะ ส่วนพวกเธอสามคน จะถูกพักงานสามเดือน เนื่องจากเกือบทำชื่อเสียงสายการบินฉันเสียหาย
สามเดือน
สามเดือน
ตายแล้ว แล้วแบบนี้พวกเราจะเอาเงินที่ไหนกินกันล่ะคะ
ใช่ครับ พี่ออยช่วยเราด้วย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่น่ากลัวไม่ใช่คนที่เก่ง แต่คือคนที่ขยันต่างหาก
โอ้โหเรากลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ซะแล้วพี่ออย แค่อาหารบ้านเกิดตัวเองยังทำไม่อร่อย แล้วอาหารภาคอื่นจะทำอร่อยได้ยังไง
นางอาจจะพึ่งผงนัวก็ได้นะ ก็ไปกินที่อื่น
นี่แก ก็ดี ฉันจะไม่ยอมให้ลิ้นของฉันไปแปะเปื้อนด้วยรสชาติพันนี้เด็ดขาด
อืม น่ากินจัง อืม อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณจ้า
อ้าวแม่ค้าเป็นคนใต้เหรอครับเนี่ย
ใช่จ้ะร้านเพิ่งเปิดไหม ถ้าอยากให้เพิ่มหรือลดตรงไหนก็บอกได้นะจ๊ะ
ไม่มีอะไรต้องปรับเลยครับ ร้านก็สวย อาหารก็อร่อย ประทับใจมากเลยครับ
แหม ลูกค้าชมพันนีแหมค้ายังฉันก็มีความสุขแล้วจ้ะ
ต้องมีคนมาชมอีกเยอะแน่เลยครับ ไว้ผมจะมากินอีกบ่อยๆเลยนะ
ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ครับ
อะไรกัน ผัดหมี่โคราชก็เป็นของคนอีสาน
เป็นคนใต้จะทำอร่อยเหรอ
ทำไมคนใต้ไม่ไปทำแกงไตปลา ขนมจีนแกงใต้อะไรอย่างเงี้ย ที่ขึ้นชื่ออร่อยอร่อยของภาคตัวเองแทนอะ
ฉันว่านางต้องทำอาหารใต้ไม่อร่อยแน่เลย เลยมาทำอาหารอีสาน
เอ้า แค่อาหารบ้านเกิดตัวเองยังทำไม่อร่อย แล้วอาหารภาคอื่นจะทำอร่อยได้ยังไง
นางอาจจะพึ่งผงนัวก็ได้นะ
ขอโทษนะจ๊ะ ผัดหมี่จานนี้มันเป็นสูตรที่เพื่อนฉันให้มาอีกทีนึง จริงๆอาหารใต้ฉันก็ทำเป็นไล่ย่าง แต่ฉันกลัวว่าจะทำไม่ร่อย ไม่ถูกปากลูกค้า ฉันก็เลยเลือกทำผัดหมี่โคราชที่ฉันชำนาญ
ใครๆก็บอกว่าตัวเองทำอาหารอร่อยทั้งนั้นแหละ ยิ่งเธอเปิดร้านอาหาร แล้วมาบอกว่าทำอาหารไม่อร่อย ลูกค้าที่ไหนจะเข้าล่ะ
ใช่ใช่
งั้นผมยืนยันให้ก็ได้ครับ ว่าอร่อยจริง
นี่นายเป็นหน้าม้าปะเนี่ย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแม่ค้าร้านนี้จะทำอร่อย
ๆ ผมไม่ใช่หน้าม้าหรอกครับ ผมก็เพิ่งมากินร้านนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ถ้ามันไม่อร่อยอย่างที่พวกคุณว่าจริง ผมจะฝืนกินอาหารรสชาติแย่ๆต่อไปทำไม ถ้าผมพูดไปแล้วพวกคุณไม่เชื่อ พวกคุณก็คงต้องลองชิมเองแล้วแหละ
ฉันว่าเราก็ควรจะลองชิมดูนะแก
อยากกินนะ ฉันอุตส่าห์โจมตีแม่ค้าไปซะเยอะ ถ้าแกกลับลำไปชิม มันก็เสียศักดิ์ศรีอะดิ
ว่าไงครับ ลองชิมดูไหม
ไม่อะดูด้วยตาก็รู้แล้วว่ามันไม่อร่อย ฉันจะไม่ยอมให้ลิ้นของฉันไปแปะเปื้อนด้วยรสชาติพันนี้เด็ดขาด ไปแก เราสั่ง เดลิเวอรี่ อาหารญี่ปุ่นมากินที่ออฟฟิศกันดีกว่า ฉันว่าต้องอร่อยกว่าร้านนี้แน่นอน
แต่
อย่าคิดมากนะครับ ผัดหมี่โคราชร้านคุณไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาว่าเลย
จ้า ยังไม่ได้กินเลย แล้วมาแลกว่าผัดหมี่ของฉันไม่ลอยได้ผือ
เชิญ อ้าว นั่งก่อนสิ
ค่ะ คุณลูกหมูเรียกพวกหนูมาพบ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม ฉันอยากจะจัดงานวันเกิดตรีมอีสานน่ะ ในงานมีอาหารอีสานหลายอย่างแล้ว ทั้งลาบยโส ส้มตำ น้ำตก แต่ยังขาดหมี่โคราชนี่สิ
หมี่โคราช
ใช่ พวกเธอไปตามหาผัดหมี่โคราชให้ฉันหน่อย
งั้นให้หนูดิวร้านเด็ดมาจากโคราชเลยไหมคะ เราจะได้แบบ original มาไว้ในงานเลยค่ะ
ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นหรอก ฉันได้ยินมาว่าแถวนี้มีร้านผัดหมี่โคราชที่อร่อยมากๆอยู่
หนูก็เคยได้ยินค่ะ แต่ว่าร้านนั้นแม่ครัวเขาเป็นคนใต้นะคะคุณลูกหมู
เป็นคนใต้ แล้วมันยังไงล่ะ
ก็ถ้าเราอยากกินของอร่อย เราก็ต้องให้คนของภาคนั้นๆทำให้กินสิคะ แต่นี่คนต่างถิ่นจะไปรสมือดีเท่าคนโคราชด้วยกันได้ยังไง
ทำไมเหรอ ฉันเป็นคนอุบล ฉันยังเปิดร้านลาบยโสได้เลย ไม่เห็นมันจะเกี่ยวกันตรงไหน ไม่รู้แหละ พวกเธอไปหามาแล้วก็ติดต่อมาให้ได้ด้วย
ก็ได้ค่ะ
นี่เราจะต้องไปง้อร้านมันจริงๆเหรอแก รู้สึกเสียหน้าชะมัด
ไม่มีทางหรอก ทำไมพนักงานระดับสูงอย่างพวกเราต้องไปอ้อนวอนแม่ค้าอย่างมันด้วยล่ะ
นี่แกมีแผนอะไรในใจแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ยินดี
ทำไมเห็นหน้าพวกฉันแล้วตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า
มีสิ ถ้าไม่มีพวกฉันไม่อยากกลับมาหรอก
นี่ไปหาจ้างคนอีสานมาทำผัดหมี่โคราชให้พวกฉันหน่อยสิ พอดีเจ้านายฉันกำลังจะจัดงานวันเกิด และเขา request มาว่าต้องเป็นร้านเธอ ให้ไปจัดบูธที่งาน
ฉันคงห้าจ้างให้ไม่ได้หรอก เพราะลำพังเปิดร้านจะไปจ้างคนมาก็เปลืองเงินเปล่าๆอ๋อแล้วอีกอย่างนึงฉันรักในการทำผัดหมี่โคราชใครจะมองพันพือก็ช่างมัน ถ้าอยากจะกินที่ฝีมือที่ความร่อยก็กิน แต่ถ้าอยากจะมาโจมตีตั้งขอรังเกียจเพราะว่าคนทำไม่ได้เป็นคนภาคเดียวกับอาหารก็ไปกินที่อื่น
นี่แก ก็ดี เจ้าของห้องคนนักก็ไม่ต้องไปงาน ไม่ต้องไปออกบูธอะไรทั้งนั้น
พวกฉันให้โอกาสแทนที่จะรีบคว้าเอาไว้ กำลังจะเป็นร้านดังแท้ๆ สุดท้ายก็ดับ เพราะภัยความมั่นตัวเอง
ไปกันเถอะแก เราไปหาเจ้าอื่นก็ได้ ร้านผัดหมี่โคราชอร่อยอร่อยมีเยอะแยะ เสียเวลาฉันไม่น่ามาเลย
ไปกันเถอะแก ร้านอะไรก็ไม่รู้ เออคุณลูกหมูคะ
อ้าว คุณวาวคุณฝน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เออคือว่า ร้านผัดหมี่โคราชที่คุณลูกหมูให้พวกเราไปติดต่อมานะคะ แม่คะเขาปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมมานะคะ
เขาดูหยิ่งหยิ่งแล้วก็ไล่พวกเราอย่างกับหมูกับหมาเลยค่ะ แถมเขายังบอกอีกนะคะ ว่าร้านเขาทำอร่อย มีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมางานคุณลูกหมูก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ เขาแนะนำมาว่าให้ไป search อินเทอร์เน็ตหาวิธีทำเอาเองนะคะ
พวกเธอเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ แม่คะเขาพูดแบบนั้นกับพวกเราจริงๆค่ะ
จริงเหรอครับ
นี่มันไอ้ลูกค้าร้านผัดหมี่ของยีนั่นนี่
แกเข้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ อ๋อ บุกรุกเหรอ ฉันจะเรียกรปภให้มันลากตัวแกออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะคะคุณลูกหมู
ก็งานวันเกิดที่ฉันจะจัด ก็คืองานวันเกิดของแฟนฉันนี่แหละ
แฟน เออฝนไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าไอ้ไอ้ คนคนนี้เป็นแฟนกับคุณลูกหมู พวกเราก็เลยไม่ทันได้วางตัวนะคะ
เรื่องนั้นไม่จำเป็น แต่ผมอยากรู้เรื่องที่พวกคุณบอกว่า เจ้าของร้านผัดหมี่โคราชเขาปฏิเสธไม่มามากกว่า
เออคือว่า
คุณหยก บอกแฟนผมสิครับ ว่าคุณปฏิเสธไม่อยากมาออกบูธในงานวันเกิดผมจริง
ฉันไม่เคยแรงแบบนั้นค่ะ สองคนนี้เขาอยากให้ฉันไปห้าคนอีสานแท้ๆ ถ้าคนกินไม่ให้เกียรติฉัน ฉันก็ไม่อยากร่วมงานด้วยค่ะ
พวกเธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
คือว่า พวกเราแค่ไม่มั่นใจในฝีมือของเขา อาหารอร่อย มันก็ต้องถูกปรุงจากคนท้องถิ่นสิคะ
อาหารทุกจานมันก็มีคุณค่าในตัวของมัน ไม่เกี่ยวหรอกว่าคนทำจะอยู่ภาคไหน แล้วที่พวกเธอบอกว่าไม่อร่อย พวกเธอลองชิมกันหรือยัง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกเธอจะตัดสินคนอื่นจากภายนอกแบบนี้ พวกเธอยังไม่ให้เกียรติแม่ค้า มีหนำซ้ำพวกเธอยังมาดูถูกแฟนฉันอีก
พวกเราขอโทษค่ะคุณลูกหมู พวกเราไม่ตั้งใจนะคะ
ฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอ และพักงานเป็นเวลาสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ เพื่อให้พวกเธอไปทบทวนตัวเอง แล้วก็ไปปรับปรุงตัวซะ
ไม่น่าเลย ไปจ้างให้เขามาออกบูธงานวันเกิดให้แค่นี้ก็จบแล้วทำแบบนั้นตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาเจอจุดจบแบบนี้ ทำไงดีล่ะผมฉันก็ไม่รู้
เตรียมพร้อมนะคุณหยก เพราะแขกในงานที่มาน่าจะมีประมาณ ห้าสิบ คน แล้วแขกแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย มีทั้งเพื่อนฉัน และก็เจ้าของธุรกิจ
ถ้าเธอทำอร่อย ฉันจะดันเธอไปออกบูธงานต่างๆด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสฉัน ฉันจะทำให้สุดฝีมือไม่ให้พวกคุณผิดหวังเลยค่ะ